สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูฟูอีกครั้งนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่บทที่หกนะครับ ในเรื่องของ Unit หกเนาะเรื่องของอ่าเรื่องของ Playtime นะครับ หรือว่าเวลาเล่นของเราเนาะหรือว่าเวลาพักของเราเนาะอ่าในภายในบทเรียนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆเนาะในช่วงเวลาว่างนะครับอ่าโอเคเรามาต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ในส่วนของข้อที่ห้ากันเลยอ่าข้อที่ห้านี้เขาบอกว่า read and number the picture เนาะอ่าเขาให้เราอ่านเนาะ read คือการอ่านนะครับ read คืออ่านการอ่าน read คือการอ่าน แล้วก็ number the picture ในที่นี้ก็คือใส่หมายเลขเนาะใส่หมายเลขลงไปอ่าจริงๆแล้วในหน้าถัดไปของของสไลด์ครูเนี่ยมันจะมีรูปภาพแล้วก็มีช่องให้ใส่เลขเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะครับว่าในแต่ละข้อเนี่ยภายในหน้านี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างเนาะนักเรียนจะได้เอาหมายเลขไปใส่ได้ถูกเนาะอ่าข้อแรกเขาบอกว่า it's half past seven อ่า it's half past seven there it's half past seven they are having breakfast breakfast อ่า it's half past seven they are having breakfast อ่า half past seven ในที่นี้ก็คือเจ็ดโมงครึ่งเนาะเจ็ดโมงครึ่งอ่าเจ็ดโมงครึ่งเนาะพอเราดูเวลาครับ เราจะดูจากข้างหลังไปข้างหน้าเนาะอ่าอันนี้ก็คือเจ็ดเนาะ past seven นี่คือหมายถึงผ่านมาแล้วเนาะผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้ว half past ในที่นี้คือเหมือนว่าผ่านมาครึ่งหนึ่งของเวลาแล้วก็คือ เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งเนาะอ่า half past seven ก็คือเจ็ดโมงครึ่งนั่นเองอ่าภายในเวลาเจ็ดโมงครึ่ง they are having breakfast อ่า they they are ในที่นี้ they they อ่าประธานในประโยคนี้ they แปลว่าพวกเขาเนาะอ่า they เนี่ยเป็นพวกเขานะครับ เป็นพหูพจน์เนาะมีหลายคนอ่า they are having breakfast อ่า having breakfast หมายความว่าอะไรเออหมายความว่ากำลังมีกิจกรรมนั้นเกิดขึ้นอยู่เนาะก็คือ breakfast ก็คืออาหารเช้าเนาะแสดงว่าอันนี้คือเวลาเจ็ดโมงครึ่งพวกเขากำลังทานอาหารเช้าอยู่เนาะอ่าอันนี้ถ้าแปลในประโยคแรกเนาะในเวลาเจ็ดโมงครึ่งพวกเขากำลังทานอาหารเช้าอยู่อ่าต่อไปนะครับ ข้อสองข้อสองเขาบอกว่า ข้อสองเขาบอกว่า it's a quarter past eight they are going to school อ่า it's a quarter past eight they are going to school อ่า it's a quarter past eight ในที่นี้ก็คืออ่าแปดแปดโมงแปดโมงสี่สิบห้าเนาะอ่าแปดโมงสี่สิบห้าเนาะอันนี้อ่าก็คือในเวลานี้เนี่ยคือเลยเวลาแปดโมงมาหนึ่งในสี่ของเวลาแล้วเนาะก็คือแปดโมงสิบห้าแปดโมงสิบห้าอ่าอันนี้ครูจำผิดนะครับมันคือแปดโมงสิบห้าเนาะแปดโมงสิบห้าอ่าอันนี้คือเวลาแปดโมงสิบห้าเนาะอ่า quarter ก็คือสิบห้านาทีนะครับให้จำไว้เนาะก็คือสิบห้านาทีอ่าอันนี้ก็คือแปดโมงสิบห้านะครับ อ่าต่อไปเขาบอกว่า they are going to school อ่า they are going to school ที่นี้คือ พวกเขาอีกเช่นกันเนาะเหมือนข้อแรกเลยคือพวกเขากำลังอ่าเอ่อกริยาตัวไหนก็ตามนะครับที่เติม ing เนาะอ่าเห็นไหมมันจะมีเติม ing อยู่เนาะอ่ากริยาพวกนี้ ถ้ามันมีการเติม ing ในประโยคเนี่ยแสดงว่ามันคือกำลังทำอยู่เนาะกำลังกระทำอยู่ในขณะนั้นอ่าไม่ว่าจะเป็น having not going watching doing หรือว่า playing เนี่ยก็คือกำลังเขาประธานในประโยคหรือว่าที่เรากล่าวคนที่กล่าวเรากล่าวถึงเนี่ยเขากำลังทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่เนาะอ่าอย่างเช่นในข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า they are going to school อ่าก็คือพวกเขากำลังไปโรงเรียนอยู่เนาะกำลังในที่นี้คือกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเลยก็คือยังทำอยู่ในขณะนั้นยังไม่จบสิ้นไปเนาะอ่าก็คือภายในเวลาแปดโมงสิบห้าเนี่ยพวกเขากำลังไปโรงเรียนอ่าต่อไปข้อสามนะครับ It's twelve o'clock she's having lunch อ่า It's twelve o'clock she's having lunch อันนี้ก็คือภายในเวลาเที่ยงเนาะ twelve ก็คือเที่ยงเนาะอ่า twelve o'clock ก็คือ สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงของเรานั่นเองอ่า she having lunch อ่า she she ในที่นี้ก็คือผู้หญิงเนาะเขาผู้หญิงคนนั้นอ่าผู้หญิงคนนั้นอ่ากำลังทานมื้อเที่ยงอยู่เนาะ lunch ก็คือมื้อเที่ยงนะครับอ่าอันนี้อ่านว่า lunch เนาะ lunch แปลว่ามื้อเที่ยงนะครับอ่าก็คือผู้หญิงคนนั้นกำลังทานมื้อเที่ยงอยู่เนาะอ่าต่อไปนะครับข้อสี่นะครับ It's a quarter to six they are watching T V อ่าอันนี้ก็คือเอ่ออันนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้าเนาะอ่าไม่ใช่อันนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบห้าเนาะห้าโมงสี่สิบห้าเพราะว่า it's a quarter to six ในที่นี้หมายถึงว่าอ่าเหลือเวลาอีกเหลือเวลาอีกเอ่อสิบห้านาทีจะถึงหกโมงเนาะก็คือเวลาห้าโมงสี่สิบห้านั่นเองอ่าอันนี้เนาะถ้าข้อสังเกตง่ายๆคือถ้าเราเห็นคำว่า to เนาะ to เนี่ยหมายถึงว่าเอ่อมันจะถึงใกล้ถึงเนาะใกล้ถึงเวลานั้นอย่างเช่นถ้า to six เนี่ยก็คือใกล้ถึงหกโมงเนาะก็ต้องเป็นห้าโมงเนาะห้าโมงสี่สิบห้าแต่ถ้าเป็น seven เนี่ยก็คือต้องเป็นหกเนาะก็คือใกล้ใกล้ใกล้ถึงเจ็ดโมงก็คือต้องเป็นหกก็เป็นหกโมงสี่สิบห้าเนาะอ่าอันนี้คือหลักการดูเนาะซึ่งมันจะแตกต่างกับ past นะครับไม่เหมือนกันเนาะอันนี้อ่าครูรู้ว่าหลายๆคนยังงงเรื่องนี้อยู่เนาะมันเป็นเรื่องของการเข้าใจความเข้าใจเนาะอันนี้นักเรียนต้องสังเกตเองนะครับอันนี้ครูครูยังหา trick ในการสอนให้เราเข้าใจง่ายๆยังไม่ค่อยได้เนาะเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมในชั่วโมงแล้วกันอ่าโอเคนะอ่าโอเคอันนี้คืออ่ะควอเอามาดูดูใหม่อีกรอบเนาะข้อสี่เนาะ It's a quarter to six they are watching T V อันนี้คือเวลาห้าโมงสี่สิบห้าเนาะพวกเขากำลัง watching T V ก็คือดูทีวีอยู่เนาะอ่าดูทีวีอยู่อ่าต่อไปข้อห้าครับ It's a quarter to seven อ่า It's a quarter to seven อ่า It's a quarter to seven ในที่นี้ก็คือเวลาหกโมงสี่สิบห้าเนาะ พวกเขาผู้ชายเนาะ he ก็คือผู้ชายนะครับ he ในที่นี้คือผู้ชายเนาะ H E he นะครับ แปลว่าผู้ชายเนาะเขาผู้ชายเนี่ยกำลังทำอะไร doing his homework อ่า his homework homework ในที่นี้แปลว่าการบ้านนะครับ อ่า แปลว่าการบ้านเนาะ ส่วน his ในที่นี้เป็นการขยายคำว่า homework นะครับ ก็คือเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของเนาะ ก็คือการบ้านของเขาเนาะ ก็คือตอนเนี้ยเขากำลังทำการบ้านของเขาอยู่ อ่า อันนี้ก็คือเวลาหกโมงสี่สิบห้านะครับ เขากำลังทำการบ้านของเขาอยู่ อ่า อันนี้ก็คือข้อห้าเนาะ ต่อไปข้อสุดท้าย it's half past nine อ่า it's half past nine she is playing the piano ก็คือในเวลา เอ่อ เก้าโมงสี่ เอ้ย เก้าโมงครึ่งเนาะ half ก็คือครึ่งหนึ่ง เวลาเก้าโมงครึ่งเนาะ เธอหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังเล่นเปียโนอยู่เนาะ playing the piano ก็คือกำลังเล่นเปียโนอยู่ อ่า อันนี้ก็คือหกข้อที่ครูแปลไปนะครับ นักเรียนก็ดูนะครับว่ารูปรูปในสไลด์ต่อไปนี้เนี่ยมันตรงกับข้อไหนเนาะ แล้วก็ให้นักเรียนใส่หมายเลขเลยนะครับ โอเคนะ เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหมจะมีรูปมาให้เนาะ ทั้งหมดหกภาพ ก็ให้นักเรียนลอง ถ้าสำหรับใครที่ฟังไม่ทันเนาะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังใหม่ได้เนาะ แล้วก็ลองเอาหมายเลขมาใส่นะครับ อ่า โอเค อ่า อันนี้เป็น ask and answer นะครับ คือเป็นการถามตอบเนาะ อ่า เรามาดูกันนะครับว่าเด็กสองคนนี้คุยอะไรกันนะครับ อ่า เริ่มจากผู้ชายคนซ้ายก่อนเนาะ ผู้ชายฝั่งนี้ก่อนเลย เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเขาพูดว่าอะไร บอกว่า what are Pat and John doing อ่า what are Pat and John doing อ่า ผู้หญิงก็ตอบเลย they are taking photo อ่า they are taking photo อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูดูไปเป็นรอบๆเนาะ ก่อนอื่นเลยก็คืออันนี้เนาะ อันนี้คืออันแรกที่เขาถามเนาะ อันนี้อันสองอ่า ก็คือเด็กคนเนี้ยเขาถามว่า what are Pat and John doing ก็คือถามว่า Pat กับ John เนี่ยทำอะไรอยู่หรอ อ่า doing เนี่ยที่นี้คือทำอะไรอยู่เนาะ อ่า Pat กับ John ทำอะไรอยู่ อ่า ผู้หญิงคนนี้ตอบเลย they are taking photo อ่า they are พวกเขาเนาะ they ก็คือพวกเขาเนาะ taking photo ก็คือถ่ายหลายภาพ ถ่ายภาพเนาะ ก็คือตอนนี้พวกเขากำลังถ่ายภาพอยู่เนาะ หมายถึง Pat and John เนาะ they ในที่นี้หมายถึง Pat and John เนาะ Pat กับ John สองคน Pat กับ John อ่า นักเรียนบางทีก็ต้องดูนะครับว่า they ที่เขากล่าวถึงเนี่ยหมายถึงใครเนาะ ให้เราดูรูปประโยคเนาะว่าว่าคนคนแรกที่เขาพูดถึงเนี่ยคือใคร อ่าต่อไปเด็กผู้ชายพูดต่ออีกว่า what is Ann doing อ่า what is Ann doing อ่าเขาถามอีกว่าแล้วแล้วแอนล่ะทำอะไรทำอะไรอยู่ อ่า ผู้หญิงเขาตอบเลย she is playing the piano อ่า she is playing the piano ก็คือเธอกำลังเล่นเปียโนอยู่เนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นประโยคถามตอบเนาะในกรณีที่เราต้องการถามเพื่อน หรือว่าถามชาวต่างชาติว่าใครทำอะไรอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สามารถใช้รูปประโยคนี้ได้เนาะอย่างเช่น ครูต้องการถามพ่อของครูว่า what are you doing อ่ะครูต้องการถามถามพ่อว่าพ่อพ่อครูทำอะไรอยู่ ครูอาจจะบอกว่าถามพ่อว่า what are you doing อ่ะก็คือถามเลยนะว่าทำอะไรอยู่หรอ อะไรประมาณนี้อ่ะถ้าแปลเป็นไทยเนาะ พ่อครูอาจจะบอกว่าอ่าอ่า I'm watching T V อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คือกำลังดูทีวีอยู่ อ่าอันนี้ก็เป็นประโยคการถามง่ายๆเนาะสำหรับใช้ถามชาวต่างชาตินะครับ อ่าต่อไป อ่ะโอเคครูข้ามมาสไลด์หนึ่งเนาะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเอ่อหน้าสไลด์เมื่อกี้เป็นให้เราลองแต่งประโยคเนาะแต่ไม่เป็นไร อ่าโอเคเรามาดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็น เอ่อในส่วนของ Smile Activity Review Time นะครับ ก็คือ เอ่อกิจกรรมแสนสนุกเนาะชวนอมยิ้มอ่าอันนี้คือให้เรา read and write the number เนาะก็คือให้เราอ่านแล้วก็ใส่หมายเลขลงไปอ่าเดี๋ยวครูจะเป็นคนแปลให้เนาะแล้วให้เราใส่หมายเลขนะครับ อ่าอันแรกเขาบอกว่า he is taking photo อ่าก็คือเขากำลังถ่ายภาพอยู่เนาะผู้ชายเนาะอ่าต่อไป she is cooking อ่า she ในที่นี้คือผู้หญิงเนาะ อ่า she ผู้หญิงเราก็ดูว่ารูปไหนมีผู้หญิงก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็ดูว่าอ่าส่วน cooking เนี่ย แปลว่าการทำอาหารเนาะเสร็จแล้วก็เราก็ไปดูว่าผู้หญิงคนไหนกำลังทำอาหารอยู่อ่าแล้วก็เอาหมายเลขมาใส่เนาะ ต่อไป she is playing the piano อ่าเป็น she อีกแล้วเนาะ she นี่คือผู้หญิงแล้วอ่าแล้วก็ไปดูก่อนว่าผู้หญิงอยู่รูปไหน playing the piano ก็คือเล่นเปียโนเนาะ ต่อไป he is fishing อันนี้ก็คือ เขาผู้ชายเนาะ he ก็คือผู้ชายเนาะ he is fishing ก็คือเขากำลังตกปลาอยู่ อ่าสุดท้ายก็คือ they are flying a kite อ่า they ก็คือเหมือนที่ครูบอกนะคือพวกเขาเนาะเพราะฉะนั้นให้เราหาเลยว่ารูปไหนเนี่ยที่มีหลายๆคนเนาะ they are flying อ่า flying ในที่นี้ก็คือทำให้มันบินขึ้นเนาะกำลังทำอะไรให้มันบินขึ้นสักอย่างอ่า kite ในที่นี้คือว่าวนะครับอ่า เอาง่ายถ้าแปลรวมก็คือพวกเขากำลังชักชักว่าวให้มันสูงขึ้นไปอยู่เนาะอ่าเห็นไหม อ่าก็คือให้เราเอาหมายเลขมาใส่เลยเนาะอ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าต่อไปอันนี้คือ listen and circle the letter อันนี้ให้เราฟังนะครับ แล้วก็วงกลมเนาะตามที่เขา นี่มาเลยผมจะเปิดให้เราฟังนะครับ
Students' Book, Unit six, Smile Activities. Exercise two. Listen and circle the letters. Number one. What's he doing?
He's fishing.
Number two. What's she doing?
She's playing the piano.
Number three. What are they doing?
They're flying a kite.
อ่าอันนี้ก็คือ ที่เขาเปิดเขาพูดให้เราฟังเนาะอ่าถ้านักเรียนฟังไม่ทันสามารถกรอกลับไปใหม่ได้นะครับ อ่าส่วนใครที่ฟังเมื่อกี้แล้วเนาะให้เราดูภาพนะครับว่าที่เขาพูดเนี่ยมาตรงกับภาพไหนเนาะแล้วก็วงกลมเลย อ่า บทเรียนวันนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับใครที่ยังค้างคางานอะไรกับครูอยู่ สามารถตามส่งในกลุ่มเอ่อ ในไลน์กลุ่มประจำห้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะเช็คงานให้เนาะแล้วก็ขอรบกวนให้ใส่ชื่อหน้ามาด้วยนะว่าเราส่งงานหน้าไหนเนาะ อ่าโอเคนะครับ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ